ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-26 ประจำวันที่ 21 ต.ค. 68 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 กลับมาแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 8 ภาพรวมของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างวันเสาร์ที่ 18 วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 โดยหลังจากแข่งขันกันไปครบทุกคู่ในสัปดาห์นี้ ปืนใหญ่ อาร์เซนอลยังคงยึดจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยการมี 19 คะแนนขณะที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เก็บชัยได้ต่อเนื่องขยับรั้งอันดับ 2 ของตาราง ด้วยการมี 16 คะแนนอันดับ 3 เป็นบอร์นมัธมี 15 คะแนน ส่วนแชมป์เก่าลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 4 มี 15 คะแนนตามมาด้วยเชลซีและสเปอร์สที่มี 14 คะแนนเท่ากันด้านแมนยูไนเต็ดขยับอันดับขึ้นมาอยู่ที่ 9 ของตาราง สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุด อันดับที่ 1 อาร์เซนอลชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด 19 คะแนนประตูได้บวก 12 อันดับที่ 2 แมนซิตี้ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 นัด 16 คะแนนประตูได้บวก 11 อันดับที่ 3 บอร์นมัธชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 นัด 15 คะแนนประตูได้บวก 3 อันดับที่ 4 ลิเวอร์พูลชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 3 นัด 15 คะแนนประตูได้บวก 3 อันดับที่ 5 เชลซีชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 นัด 14 คะแนนประตูได้บวก 7 อันดับที่ 6 สเปอร์สชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 นัด 14 คะแนนประตูได้บวก 7 อันดับที่ 7 ซันเดอร์แลนด์ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 นัด 14 คะแนนประตูได้บวก 3 อันดับที่ 8 คริสตัลพาเลสชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 1 นัด 12 คะแนนประตูได้บวก 4 อันดับที่ 9 แมนยูไนเต็ดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 นัด 13 คะแนนประตูได้ลบ 1 อันดับที่ 10 ไบรตันชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 นัด 12 คะแนนประตูได้บวก 1